รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่เมืองแปดริ้วนะครับวันนี้เราจะมาให้กำลังใจผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาต่อสู้ชีวิตนะครับโชคชะตาไม่รู้กลั่นแกล้งอะไรเขานักหนานะครับโอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วคุณผู้ชมจะต้องสงสารเขาอย่างมากวันนี้เรามาให้กำลังใจพวกเขาครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านกำลังใจให้พวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไปครับ
ในชีวิตของคนเราไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องราวร้ายๆถ้าโชคดีอาจจะแก้ไขได้ แต่กับบางคนมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาอย่างสิ้นเชิง คุณวสันต์เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว รับหน้าที่ตีแป้งอยู่หน้าเตา ณโรงงานแห่งหนึ่ง แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ถังน้ำมันในโรงงานระเบิดเผาไหม้ร่างกายของเขาไปมากกว่า 90% ซ้ำร้ายยังสูญเสียดวงตาข้างซ้ายต้องกลายเป็นผู้พิการ เมื่อร่างกายดีขึ้น คุณวสันต์ก็ทำงานทุกอย่างที่หาเลี้ยงชีพได้ ทั้งขายอาหาร รับจ้างก่อสร้าง เก็บของเก่าขาย จนกระทั่งมีภรรยาและมีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่ชีวิตเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อภรรยาจากไปด้วยโรคหัวใจ เหลือเพียงเขาและลูกที่กอดคอกันสู้
เขาเล่าให้หนูฟังว่าวันแรกที่เขาเห็นสภาพตัวเอง เขายอมรับไม่ได้เขาอยากฆ่าตัวตาย แต่ย่าเขาก็พูดให้พ่อได้สติแล้วพ่อเขาก็พยายามฟื้นตัวเองตั้งแต่แม่เขาเสียไปเขาก็ตัวคนเดียวตั้งแต่18มาก็หนูก็ทำงานโรงงานหนูอยากให้พ่อหนูสบายมากกว่านี้เขาลำบากมาเยอะแล้ว
แม้ว่าลูกสาวพยายามทำงานหารายได้พิเศษ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายภายในบ้าน โดยเฉพาะค่ารักษาอาการของคุณพ่อที่ต้องผ่าตัดดวงตาที่เสียไป และเริ่มจะติดเชื้อส่งผลกับตาอีกข้าง รวมถึงการที่จะต้องหาที่อยู่ใหม่ เมื่อพื้นที่บริเวณนั้นจะถูกเวนคืนที่ดิน ทำให้บีมอยากจะถีบตัวเองให้เรียนสูงๆ เพื่อจะได้มีงานที่ดีมีเงินมากพอจะดูแลชีวิตเธอและพ่อให้ดีกว่านี้ แต่เธอต้องแข่งขันกับเวลาและโชคชะตาที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้ และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราว จึงเดินทางมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดความหวังในการสู้ชีวิตของทั้งคู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันช่วงหน้าครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวของครอบครัวที่โชคร้าย เมื่อคุณวสันต์ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้ร่างกายตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ และมาเสียคู่ชีวิตไป เหลือเพียงลูกสาวคนเดียวเท่านั้น พวกเขาจะผ่านความยากลำบากของชีวิตไปได้อย่างไร มาติดตามเรื่องราวกันต่อครับ
คุณลุงวสันต์ครับลองเล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณวสันต์วันนั้นมันเป็นยังไงฮะ
ผมทำโรงงานขนมจีนอยู่ครับตอนกลางคืน
ขนมจีน
ครับ
โรงงานขนมจีน
ครับผม แล้วทีนี้เตามันเป็นเตาฟู่อันนี้เตาใช้น้ำมันก๊าซ
มันระเบิดแรงไหม
และมันก็ไม่แรงแต่น้ำมันมันกระจายครับ
กระจายขึ้นอ๋ออันนี้คือ
คือว่าทีแรกอ่ะน้ำมันนั้นฉีดใส่อันนั้นฉีดมาที่หลังก่อน ผมก็คิดว่าใครเขาน้ำสาดหรืออะไรผมก็หันหน้า มันก็พอดีไฟก็ตุ๊บเลยขึ้นพอดีเต็มหน้า
อ๋อน้ำมันฉีดออกมาก่อนแล้วจังหวะหันหน้าพอดีไฟก็บึ้บขึ้นมา
ครับ ถังแตกพอดีเลยทีนี้
ถังแตกพอดีมาคือทั้งตัวเลยไหม
ครับ
โอ้นี่ไงทั้งหมดเลยนะทั้งตัว ขาเขอหน้าตาโดนหมดถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
แล้ว แขนก็จะเป็นอย่างนี้ 95% ครับเพราะหมอเขาบอกว่าโอกาสรอดแล้ว5%ไป
95% นะ สายตาที่เห็นอยู่นี่คุณวสันต์ ข้างนี้มองเห็นไหม
ไม่เห็นแล้วครับเสียไปแล้วครับ
ข้างนี้
เห็นลางๆเห็นไม่ค่อยชัด
เห็นไม่ค่อยชัด
ครับ
เปิดแมสผมดูนิดนึงดีว่าสภาพเปิดนิดนึงเปิด ต้องไปอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม คอตัวนี้ก็เจาะเป็นรู นี่ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
42 ปี
42 ปีอยู่ในสภาพแบบนี้ นึกยังไงถึงได้ลุกขึ้นมาเอาวะฮึดขึ้นมาไม่อยากนอนอยู่เฉยๆ
ตั้งแต่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเลยครับนี่จะแม่คนเดียวที่ขึ้นร่องขึ้นรองไปศิริราชกลับเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับมาแม่ก็ต้องมาคอยต้องเอาข้าวป้อนหน้าอาบน้ำเช็ดตัวให้ไง
สงสารแม่
ครับ
ก็เลยฮึดขึ้นมาอีกที
ครับก็กลับไปทำงานอีก
พี่วสันต์มีอาชีพเก็บของเก่าขายเนี่ยผมอยากจะทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยรายได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
มันไม่ได้ทุกวันนะครับเพราะว่า <coughs> อาทิตย์หนึ่งผมจะออกแค่2-3 วัน
อ๋อไม่ได้ออกทุกวัน
ครับพอเข้าที่หมู่บ้านมันเข้าได้แค่อาทิตย์ละ2 ครั้งหรือ3 ครั้งเอง
ประมาณได้เท่าไหร่อาทิตย์หนึ่ง
ก็บางที700-800เกือบพันบ้างแล้วแต่ว่าเอาไหนได้ถ้าเกิดอาทิตย์ไหนได้ของเยอะของน้อย
ได้มากได้น้อย ตามลูกสาว เราเกิดมาเนี่ยเราเห็นความลำบากจากพ่อจากอะไรมาตลอดชีวิตเนี่ยเราแบ่งเบาภาระอะไรให้กับทางครอบครัวมั้ง
ตอนแรกหนูก็ เพิ่งจะเรียนจบม.3 ออกมาแล้วจังหวะที่ต้องไปต่อ อาชีวะ เขาก็ทำงานส่งเรียนให้แล้วทีนี้จังหวะเขาเหมือนเขาไม่ไหวด้วยเราเริ่มรู้ว่าเขาไม่ไหวแต่เวลาเขาเป็นอะไรเขาไม่ค่อยบอกหนูก็เลยตัดสินใจออกแล้วก็เลยไปเรียนกศนเอาแต่พออายุครบ18หนูก็เลยบอกเขาว่าหนูไปทำงาน แล้วทีนี้หนูก็ไปทำงานที่โรงงานอยู่โน่นก็ ไปทำงานก็พอเงินออกก็ส่งกลับมาให้เขา
ตอนนี้เรียนอยู่ม.อะไร
หนูเพิ่งจบม.6 กศน
ทำไมต้องเรียนอยากจะเรียนสูงๆเพราะอะไร
หนูอยากให้พ่อมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้
ผมด้วยแหละผมไม่อยากให้เลี้ยงสูงอยากให้ เป็นอย่างผมเนี่ยคือมันลำบากอย่างเงี้ยผมจริงแล้วอยากเขาแบบเรียนทุกราชการอะไรพวกนี้มากเลย
ครับ
ผมเรียนแค่ป.4 ผมอยากจะเรียนก็เรียนได้ฐานะไม่ท้อจน ผมต้องออกมาทำงานตั้ง11มาทำวันละ5 บาทเดือนละ150ทำงานวันละ5 บาท
อืม
ร้านขนมจีนเนี่ย ตั้งแต่4 ทุ่มยันเที่ยงวันของวันใหม่น้องบอกว่าอยากลำบากอย่างนี้เหรอ
เอาละครับวันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบเงินให้กับคุณวสันต์ 10,000 บาทไว้ต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับผมพร้อมด้วยถุงยางชีพ1ถุงนะครับเอาไว้ให้บรรเทานะครับความเดือดร้อนเบื้องต้นของครอบครัวนะครับ คุณผู้ชมครับ ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดเนี่ยนะครับถ้าเรามีสติเราจะพบกับแสงสว่างครับ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าเคสของคุณวสันต์เนี่ยเราจะรู้เลยว่า ความยากลำบากนะครับในสิ่งที่เขาเกิดมาแต่อายุ15ณตอนนี้อายุ50กว่าเนี่ยกว่าเขาจะปรับตัวได้ทำมาหากินได้เหมือนเดิมเนี่ย เขาต้องผ่านอะไรมามากมายณปัจจุบันนี้40กว่าปีเขาสู้มานะครับอยากให้ผู้ชมนะครับเอาเยี่ยงอย่างเขานะครับขอให้เราสู้แล้วก็มีความหวังต่อไปครับเอาละครับวันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังขอเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายเล็กๆให้พวกเขามีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณวสันต์และลูกสาวสองพ่อลูกที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.